หน้าบ้านหันทิศตะวันออก มีบ่อน้ำอยู่ทางขวามือของบ้านนะครับ ก็คือทิศใต้ อาจารย์พูดตรงนี้ว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะทิศใต้เนี่ยความเจริญรุ่งเรืองของคุณมันต้องอาศัยธาตุไฟนะครับ ต้องทำให้ธาตุไฟแข็งแกร่งทำให้ธาตุไฟดูดีนะครับทำให้มันโดดเด่นแล้ว พลังงานดีๆ ก็จะวิ่งเข้าหาตัวอาคารของคุณได้ง่ายหน่อยนะครับ แต่ทิศใต้มันคือธาตุไฟนะครับ การที่คุณมีบ่อน้ำอยู่ทางทิศใต้เนี่ยน้ำพิฆาตไฟน้ำดับไฟ ความเจริญรุ่งเรืองคุณหายหมดนะครับ เงินทองหายากลำบากนะพูดตรงนี้เลยนะครับ ถ้าสมมติย้ายได้นะครับตำแหน่งที่แนะนำให้ไปไว้ก็คือทิศตะวันออกนะครับ หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้ก็สามารถที่จะไว้ได้นะครับ แต่ถ้าบางเคสที่เป็นแม่น้ำลำคลองนะครับ หรือว่ามันขนาดใหญ่จนเกินไปที่ไม่สามารถที่จะย้ายได้นะครับ วิธีการแก้ไขแก้ไม่ยากแก้ง่าย ๆเลย และเปลี่ยนจากซวยนะครับ เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นรุ่งเรืองได้นะครับ โดยการใช้ต้นไม้นะครับ จะเป็นไทรเกาหลีก็ได้ จะเป็นต้นหญ้าก็ได้ ปลูกฝั่งทิศใต้นะครับ สามารถที่จะแก้ฮวงจุ้ยที่จากธาตุน้ำใช่ไหมเราเอาธาตุไม้ไปฆ่ามันทิ้งนะครับสองทิศใต้อาศัยธาตุไม้ในการเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็สามารถที่จะแก้จากตรงเนี้ยจากร้ายให้กลายเป็นรุ่งเรืองได้ละนะครับ ได้หมดนะจะเป็นไทรเกาหลีก็ได้ต้นไม้ที่คุณชอบได้หมดนะครับ รวมไปถึงต้นหญ้านะครับ ปลูกไปเลยปูหญ้าไปเลย อันเนี้ยถือว่าเฮงแน่นอนนะครับ